สวัสดีครับนะ ตอนนั้นก็เริ่มคิดแล้วทำไมมึงถึงเป็นคนแบบนี้ทำไมถึงมันเกิดแบบนี้เราก็ เริ่มคิดเริ่มไต่ตองเริ่มมาพิจารณาพิจารณาแล้วครับทีนี้ นะ นะครับเนาะ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบ่แม่นดอกกูว่ากูก็คิดว่าบ่แม่นดอกบ่แม่นดอก ไม่ใช่หรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าพ่อพระเอกกับแม่นางเอกจะทำนี่บ่ในความคิดส่วนตัวของผมได้นี่ อ่ามันไม่ใช่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แต่มึงไม่พูดความจริง อ่า แล้วสิ่งที่สำคัญทีนี้ แล้วมึงจะเอาได้สายสิญจน์ไปอ้อมบ้านทำไมในนิทานเรื่องนี้มึงจะไปตอกยันไว้ทำไมมึงจะไปกลัวทำไม โอ้ยนะครับเนาะคนอื่นเขาจะไม่อยากได้ให้ตุ๊กตานี่มาหา แต่มึงนี่นะ ตอกยันไว้ทุกต้นเลยสายสิญจน์สินเฮาเขียนนี่ <laughs> จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ <coughs> จะไปกลัวอะไรครับ ทำไมไม่พูดความจริง นะครับ อันนี้ก็ตามน้ำเขาเลยครับ ถ้าไม่พูดแบบนี้กลัวอะไรครับ กลัวมีความผิดแล้วครับ <laughs> รักษาตุ๊กตาไม่ดี งบประมาณลงพื้นที่เท่าไหร่ครับทีนี้มันกี่ล้านครับจะรับผิดชอบไหวไหม อืมมันจะรับไหวทีมันรับไม่ไหวครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงก็เลย ไว้กูจะรับผิดอย่างเนาะกูก็ให้ผู้อื่นไปเลยเนาะ <laughs> อืมเอาเพราะความเห็นแก่ตัวไงครับเห็นไหม จะยาเลี้ยวจะยาเลี้ยวกูไม่ได้เจอ <coughs> กูไม่โดนไงเห็นไหม <coughs> นะครับนะ เออ ตอนนี้ เป็นยังไง อดีตผัวก็เงียบกิ๊บ ผัวก็น่าจะรู้ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะ ว่าอะไรเกิดขึ้น อ่าถ้ามีความเป็นคนก็ต้องพูดความจริงมา แต่สร้างตาบาปให้กับตัวเอง นะ อืมตอนนี้มันก็ยังไม่สายอยู่นะครับที่จะพูดความจริง เรื่องราวมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่พูดครับ อืมการขึ้นคงขึ้นเขาจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ แอบขึ้นตอนกลางคืน แต่บอกว่าอะไรอยู่บนตีนเขาไปทั้งคืนนี่นะ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ระดับประสบการณ์ขนาดนั้นกันไปเมื่อคืนมันทั่วทั่วเขาค่ะ
<coughs>
มันไม่ได้เป็นแค่ตีนเขาค่ะ
โอ้ยครับระดับประ ประสบการณ์เยอะนะพี่น้อง เอฟ ซี นะมันไม่ธรรมดานะ
ประสบการณ์การเดินเขาของ <laughs> นี่แล้วนะมันบ่แค่ตีนหรอกค่ะ
อืม นะครับ คิดว่าซื่อๆแล้วครับในนิทานนี้ไม้พะยูงกับมดป่าครับเอาไม้ซิงสั้นกับมดดง ไม่ดูหนาใหญ่ก็จนมดบัดนี้เอาว่าแต่ใดจังว่าบ่คือ ต่อไม้ยุ่งบ่ได้ไปขุดบัดนี้ <laughs> ก็จะพูดใจเลยพี่น้อง เอฟ ซี มันอยู่แก้วใดอยู่หม้องไหน อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องโอ้ยสัมปาขี่เขาแหละพี่น้องเอ้ย นะ จะว่ามันสิอยู่นี่ติ บ่ มันต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ไปเจอไปเจอหรือ ทำไมถึงขึ้นไปเวลานั้น
แล้วเป็นหยังคือบ่บอกคน
ทำไมถึงไม่บอกคนล่ะทีนี้ ทำไมไม่วิ่งวอนขอร้องเขาให้เขาไปด้วยทำไมถึงแอบไปสองคน อืม
แล้วทำไมรู้ว่าจะต้องขึ้นเขา อืม
อ่านี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยซอยข่อยนี้ หาซอยข่อยนี้อ้าวถ้าพูดแบบนั้น ใช่ไหมล่ะ
ไปกันสองคนทำไมรู้
แต่ไปสองคนทีนี้
รู้ว่าจะต้องไปหาที่เขาอ่ะ ทำไมรู้อ่ะ
ฮะ โอ้ยตายแล้วครับทีนี้ <coughs> แต่ตอนนั้น
เมื่อไหร่ไม่เป็นวันที่สิบสองมันแม่นบ่
ฮะ มันเป็นแต่มือเลขมันมาคือได้ไหนวะ
สิบสอง
สิบสองบอกก็ได้ไหนวะ
อืมเช้าที่ขึ้น
อืมจะเป็นเสาสิบสองมาบอกได้ไหนวะ
อืมคือหูว่าจะต้องขึ้นไปหาที่เทิงเขา
นั่นล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือ เอาไว้อยู่ทึ่งเฮือนบอกว่าจะได้เอาไปบอกว่ายังไงอันนี้ก็มันก็ มัน มัน
มันก็คือได้หลายอันแล้วเนาะ
มันคือได้หลายอย่างหลายอันไง
นิทานเด้ออันนี้นิทาน
ในนิทานเรื่องนี้ไง
มันยัง
มันคิดได้หลายอย่างจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ นะครับ
มันหกซ้ำได้เฮือนนี่คือบ่ให้ไผขึ้นชั้นสอง
แจ็คแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทำไมไม่ให้ใครใครขึ้นน่ะ เออตัวตุ่นก็ยังไม่ให้ตัวตุ่นขึ้นเลยบอกว่ายังไง
<laughs>
เอา มันเป็นยังไง
มีอีหยังอ่ะชั้นสอง
<coughs> จะไปปิดทำเป็นความลับทำไม ใช่ไหม โอ้ก็เลยหาโอกาสจังหวะเหมาะๆหรือยังไง ฮะ เฮ็ดจังไรเลยมันเป็นเลยจังไรล่ะเฮ็ดจังไดเฮาสิเฮ็ดแผนใดเลยเท่า เฮ็ดแผนใดล่ะ เราต้องปรึกษากันแล้วไง เจ้าต้อง ทำตัวอย่ามีพิรุธเด้อต้องเสยต้องนิ่งให้มันได้เด้อ ที่จะได้มันก็เกิดแล้วมันเป็นแล้วมันเอาบ่แก้บ่ได้แล้วจะเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี อืมจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะครับ <laughs> มันคิดได้หลายอย่างเด้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะในนิทานเรื่องนี้นะ อืมพี่น้องฟังแล้วก็คิดไปด้วยนะนิทานเรื่องนี้นะ <coughs> อ่าคิดไปด้วยนะ คิดไปด้วยฟังไปด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม นี่แหละครับนะ <laughs> เออ
ใช่ไหมพี่อรัน
ใช่ไหม
ก็สงสัยกันหมดบ้านอยู่
อืม นี่แหละครับ
เนี่ย
อ๋อถ้าผัวไม่พูดความจริงสักวันชีวิตมันคงจมลงแน่นอน สักวันคง ช้าเกินรอ มีอะไรก็ต้องออกมาพูดความจริง
ตอนนี้กำลังจะ บอกนิทานให้ฟังนะจ๊ะอันนี้ย้ำนิทานนะคะ
อืม ย้ำนิทาน
ตอนนี้กำลังประหลาะนะคะประหลาะประหลาะกับอ่าผัวเก่าคนนี้นั้นนะคะเพื่อที่จะอะไรมันมีคดีที่จำเป็นจะต้องใช้นะคะ
อืม อืม
อ่า ผัวเก่าเนี่ย เป็นพยานเนาะในเรื่องของของป่าสงวนก็เหมือนกัน
อืม ครับผม
ถ้าสมมุติว่ามันมันน่ะเขาเรียกว่ามัดใจ
อืม
ผัวเก่ามันอยู่ได้มันก็อาจจะมีช่องทางที่จะแบบโทษอาจจะน้อยลงหรืออะไรอย่างนี้อืม
อืม อืม อืม
หลายๆอย่าง ก่อนหน้านี้มันไม่คิด ตอนที่จะปาเขาน่ะ
อืม
เมื่อคืน
ไม่คิดเลย
อืม
แต่ว่ามันมันมันไม่กลับไปแล้วนะผมว่ามันมัน
ไม่กลับแต่มันจะหาข้ออ้าง เจ้าอย่าว่าเจ้าใส่ ลูกอีกคนนึงของเจ้ายังอยู่กับข่อยเด้อ
นั่นแหละมันก็จะได้แผนงานไงครับทีนี้
อืมเพราะว่ามันมีตัวประกันอยู่
มันมีตัวประกันอยู่ครับทีนี้นั่นนะก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี นะ จะสร้างตาบาปตากรรมตาเวรไปถึงไหนก็แล้วแต่เนาะ นะครับนะ <coughs> เราต้องพูด <coughs> ในเรื่องที่มันถูกต้อง
ขนาด อยู่ทั้งศาลใครฟ้องต่อหน้าท่านเปาบุญจินมันยังกล้าแถยังกล้าโกหกเอาคิดเบิ่งนะคนมันซ้ำได้พี่น้อง
อืม
อืม
ยังกล้าตัวอีกบัดนี้โอ้ย
คิดเบิ่งดูว่ามันสิซ้ำได้แล้วโกหกหน้าไม่อายด้วยนะคะ
อืม
อืม
ไม่อายเลยพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ ว่าอะไรคือหมาตดนี่แม่น
อืม
แม่นบ่พี่โดม <laughs> เอาเลยเซ้ยแต่คือหมาตดนี่แม่ เอา คือบ่อาย คือบ่อายแน่บัดนี้
ต่อหน้าท่านเป่าเลยเนี่ย
เอา
อืม
ไม่คิดเลยเนาะว่าเขาจะมีหลักฐานเนาะ
อืม
<coughs> ไม่คิดเลยเนาะ
มันยังบ่คิดว่าเขาสิเอางัดหลักฐานมาตอกหน้าเนาะ <laughs> ยังหน้าละลื่นอยู่
อืม ว่าว่าว่าอยู่ไลฟ์สดว่าทักทายกันยังไงคุยกันยังไงเนาะ
ว่ารู้จักกันเสย
เออไปเรียกแม่เรียกลูกบัดนี้โอ
มันก็สิแทงได้ว่าไม่เคยเห็นหน้ากันไม่เคยเจอกันไม่เคยตัวจริงอืมก็สิว่าแบบก็เลยไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงค่ะโอ้ยมันแท้ได้หมดค่ะ
้ บ้า เอา เอ อแถอีกแล้ว <laughs>
อืม
แต่เรื่องรู้จักกันในโซเชียลเฉยๆค่ะ
อืม
แต่ไม่เคยเจอหน้ากันนะคะ เอาบ่เจอหน้ากันจะไปเรียกแม่เรียกลูกบัดนี้เอา
อืม
หืม ทำไมถึงไปเรียกแม่เรียกลูกได้ล่ะทีนี้เอาเขาก็สิสอบไปแต่ท่านแล้วบัดนี้ ก็เรียกไปแบบนั้นแหละค่ะ เพราะเขาเข้ามาบ่อยนะคะ เอา ยังบ่ได้คุยกันเลยตี บ่ได้ทักแชททักไลน์หากันตีแม่นบ่พี่แหม่ม
ตอบแทนมันบ่นี่
โอ้ยโกหกจนเป็นปกติธุระ <laughs> แม่นบ่พี่แหม่ม
<laughs>
<laughs> โอ้ยมาสร้างว่าเนี่ยเนาะ <coughs> พี่แหม่มมาริกาใช่ไหมโอ้นั่นล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ข่อยได้ยินหมดแล้ว อันอยู่เทิงศาลไทยฟ้องอันคดีตุ๊กตาน่ะนะอืมซึ่งข่อยนั้นได้ยินหมดแล้ว
<coughs> เออ อืมนะ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เพราะว่ากระงึด